สวัสดีนะคะทุกๆคน สวัสดีนะคะ เจอกับมาดามอีกแล้วอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มาดามขออนุญาตส่งลิงก์ให้เพื่อนแป๊บนะคะ วันนี้พิเศษสุดๆจริงๆ เพราะว่าอาทิตย์นี้ไม่ใช่ว่าวันนี้สิ เพราะว่าอาทิตย์นี้พิเศษสุดๆจริงๆ เพราะเรามีสองรอบนะคะ เดี๋ยวก่อน ฉันหาก่อน <laughs> ฉันหาก่อนเธอ อืม ตรงนี้ ใครเข้ามาแล้วทักทายมาดามได้นะคะ ก็จะได้รู้ว่า เฮ้ย มาแล้วมาดาม อะไรอย่างงี้ เออ สวัสดีค่ะน้องสุรดา สวัสดีนะคะ สบายดีนะคะ เออ นี่ แล้วก็บอกว่าเล็งใหญ่เลยนะคะมาดาม เธอต้องการแว่นไหมจ๊ะ <laughs> สวัสดีนะคะคุณพี่เอ สวัสดีจ้า วันนี้นะคะพิเศษสุดๆยังไง เพราะว่าเรามีเยาวชนของชาติสามคนซึ่งน่ารักมากๆ ก่อนอื่นก่อนอื่นเธอเดี๋ยวฉันจะลืมพูด อ๋อครูเปิ้ลสวัสดีนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะเจอครูเปิ้ลวันที่ยี่สิบสามนะคะ เธอฉันขอโฆษณาหน่อย วันมาดาม ใจเย็นมาดามไม่มีใครแย่งพูด <laughs> พี่เปิ้ลหนูเห็นกล้องแล้วนะ เออ พบกับรายการจักรวาลซุปตา โดยมาดามทรายขายปลาทะเล เธอฉันจะบอกอะไรให้ <laughs> ขอแอบเสื้อ โอ้ยเสื้อตัวนี้นานแล้วนะ เธอฉันจะบอกอะไรให้ว่าฉันน่ะคิดทุกวัน ว่าฉันจะบอกว่า เออ รายการเนี้ยสนับสนุนโดยมาดามทรายขายปลาทะเล <laughs> เป็นสปอนเซอร์หลัก ฉันลืมทุกวันขนาดวันนี้ บางทีฉันก็ยังลืมบอกชื่อรายการอ่ะเธอ แรงไหมอ่ะ ดูสิ ดูความ ดูความไอ้นี่ของฉัน My Map โอ้ยมี My Map โอ้ยน้องน่ารักที่สุดเลย โอเคนะคะ ป้ามาแล้ว เดี๋ยวไปส่งข่าวบอกหลานก่อน โฆษณาให้หน่อยว่าเป็นลูกศิษย์เขา เด็กๆสามคนนี้นะคะ มาดามจะไม่รู้จักเลย ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนเด็กๆและเยาวชนนะคะ เอ่อ ก็คือว่าครูพี่เอนะคะ เด็กๆเหล่านี้เรียน เรียนพิเศษกับครูพี่เอนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้เรียนตัวต่อตัว เขาเรียนออนไลน์ เลิศไหมล่ะเธอ เออ สมัยเนี้ย มันไม่ต้อง โอ๊ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆมาแล้ว อ๋อ ใส่เสื้อสีสีฟ้าเหมือนกันเลย ลืมบอกป้า ป้าลืมถามด้วยว่าวันนี้ใส่เสื้อสีอะไร อืมโอเค เดี๋ยว
มาดามทราย
ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ขายปลาทะเล
หนูน้องฮิมชื่อจริงว่ายังไงครับ
ได้ยินแล้ว
ผมเหรอครับ
อ่ะแนะนำ
ครับผม
ชื่ออายตนาทวรากรครับ
อายุกี่ขวบแล้วครับ
แปดครับ
แล้วน้องอิมเอมล่ะคะ ชื่อจริงว่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมชนกแก้วมา ชื่อเล่นชื่อน้องอิ่มเอมค่ะ
อะไรอะหนู
อายุเก้าขวบค่ะ
เจ๊ เจ๊เอิงล่ะคะ
เชิง
มันยังไม่ตามมันนั้นเลย
เจ๊เอิญแนะนำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรีนชาทวรากรค่ะ
อายุ
อายุเท่าไหร่คะ
ได้ยินหนูไหม
ไม่ได้
ได้ยินไหมคะ
อายุเท่าไหร่
ได้ยินค่ะได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยินเจมได้ยิน
อ่ะอายุเท่าไหร่ เจ๊เอิญได้ยินอยู่
คะ
เขาถามว่าอะไรอะกูไม่ได้ยิน
อายุกี่ขวบ
หนู ฮะ
อายุกี่ปี
น้องฮิมเอาสะเอา
อายุเท่า
อายุสิบเอ็ดค่ะ
อายุสิบเอ็ดนะคะ หนูอยู่ปอไหนละคะ น้องฮิมเอาหูฟังให้พี่เขายืมแป๊บนึง
เจ๊เออ อ่าฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสลับกัน เออ ถึงเจ๊เอิงไม่เป็นไรเนาะ
เออต้อง หนูต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งป่ะคะ
เออ ไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่ามันคงไม่ได้ยิน เอาเป็นว่าหนูเอ่ออยู่ปอไหนละคะลูก
ปหกค่ะ
ทำไมถึงใส่เสื้อสีเหมือนกันเลยอ่ะ เออ แก๊งเนี้ย
ถอดออกไหมอีมีมถอดหูฟังออกไหมก็ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ต้อง ได้ยินเสียงเสียงป้าไหมคะ
ยังได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
น้องเอิงได้ยินเสียงป้าไหมคะ
ไม่ยิน
ได้ยินค่ะแต่ฮิมเขาไม่ได้ยินค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หูฟัง
อ๋อ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอถึงเวลาน้องฮิมแล้วเดี๋ยวค่อยเอาหูฟังไปให้น้อง
ไม่แล้วหนูไม่เปิดเสียงแล้วฟังไง ลองฟังเปิดเสียงแล้วลองฟัง
คุณแม่เช็คให้อ้าวน้องฮิมฟัง
ก็น้องเอิญยังไม่ใส่หูฟังน้องเอิญก็ไม่ได้ยินสิ
อ่าลองลองลองดูนะครับ ถามสองคนนี้ก่อนว่า
แต่ว่ามันไม่ตรงกัน
เวลาว่างปกติอ่ะ
อ๋อ งั้นก็บอกพี่เขาว่าไม่
หนูทำอะไรกันบ้าง
สลับสลับสลับฟังเอาหิมฟังเลย ใครคนนึงฟังไปก่อน
เวลาว่างปกติหนูก็ เล่น โทรศัพท์ค่ะ
เล่นโทรศัพท์แล้วเล่นอะไรอีก
แล้วก็ไปวิ่งเล่นแล้วก็ไปขี่จักรยานนะคะ
ขี่จักรยานอะไร
น้องฮิมทำอะไรครับ
เอ็มก็เลื่อนมาอยู่เป็นกับ
ก็ไปขี่จักรยานวิ่งเล่นแล้วก็เล่นโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวเอางี้ป้าว่าลองหนูลองถอดหูฟังออกดูซิว่าเสียงมันสะท้อนไหม ถ้าเสียงมันไม่สะท้อนเราจะได้ยินกันทั้งสามคน เนาะ
โอเคครับ
ลองถอดหูฟังออกลองถอดหูฟังออก
อ่า โอเคป้าพูดแล้วได้ยินเสียงป้าไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคได้ยินกันแล้วทั้งสามคนเนาะโอ้น้องเอิงเจ๊เอิงเจ๊ใหญ่เวลาที่หนูว่างๆแล้วอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นหนูชอบทำอะไรคะ
คะ
เวลาว่างหนูชอบทำอะไรคะ
เวลาว่าง
หนูมีกิจกรรมทำอะไรคะ
เวลาว่างหนูก็ เออ เล่นโทรศัพท์ค่ะ
เล่นโทรศัพท์ป้าได้ยินมาว่า หนึ่งในสามคนเนี้ยใครสักคนหนึ่งหรือสองคนอ่ะมีความสามารถพิเศษที่สามารถที่จะเล่นอะคูเลเล่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โชว์สักเพลงได้ไหมคะ เอาสั้นๆก็ได้ เคยซ้อมด้วยกันไหมคะสองคน
เคย เคยแต่ไม่ค่อยค่ะ
เคยค่ะ
อ่ะอ่ะคนละเพลงคนละเพลงอ่ะใครเล่นก่อน
อ่ะ พี่ใหญ่เริ่มก่อนค่ะ พี่ใหญ่ไม่ได้เตรียม พี่ใหญ่เริ่มก่อนปรีปรี I'm just a little bit caught in the middle.
เอาเพลงที่หนูชอบ
Life is a mess, and love is riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I'm trying, and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, there is a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't enough. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a mess, and love is riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I'm trying, and I don't know why. I'm just a little lost in the moment. I'm so sad, but I don't show it. I can't figure it out. Down, I know I got to let it go.
And just enjoy the show ค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆเลย หนูร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วย หนูพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ได้นิดนึงค่ะ ไม่เยอะค่ะ
ได้นิดนึงค่ะ ลองแนะนำตัวตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ค่ะ เอ่อ
เชิญค่ะ
ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ค่ะ
Hello, my name is Sinasha Thawalakon. My nickname is Eng. Uh, I'm study at อนุบาลกำแพงเพชรสกูลค่ะ
เออ เก่งมากๆเลย ที่โรงเรียนเนี้ยเขาเป็นโรงเรียนสอนภาสองภาษาหรือเปล่าคะน้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืมสุดยอดเลยแสดงว่าทุกคนก็พูดภาษาอังกฤษได้เนาะ Can you speak English?
ได้นิดนึง
ได้นิดนึงค่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวให้ทักทายป้าป้าที่เขาดูกันอยู่รอบโลกทั่วโลกเลยนะ เป็นภาษาอังกฤษบ้างเอาคราวนี้นะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเลย ตอนนี้มีคุณป้าคนหนึ่งเขาดูจากออสเตรเลีย เออ ลองสวัสดีคุณป้า เอ่อเป็นภาษาอังกฤษสิ ให้ให้อิมเอ็มให้อิมเอ็ม อิมเอ็มพูดภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
Good afternoon. My name is Pimchanok Kaewma. I am studying in ปฐม three class six ค่ะ แค่นี้ค่ะ
<laughs> น้องเฮียมล่ะคะน้องเฮียม
Good afternoon. My name is Ayatana Chanwarakon. My nickname is Him. I study in ผสม three slash six.
เก่งมากมากเลย เก่งทั้งสามคนเลยนะคะ โอ๊ยครูพี่เอ๋นะคะ ส่งข่าวมาบอกว่า ตื่นเต้นแทน เออดิฉันคิดว่าคลาสนี้ครูพี่เอ๋คงไม่สอนแล้วนะคะ เพราะว่ามารอลุ้นเด็กๆสามคนนะคะ เดี๋ยวป้าอ่านคอมเมนต์ให้ฟังว่าป้าป้านะนะที่เขาดูเราอยู่เนี่ยเขาว่าอย่างไรบ้างนะคะ เออ เดี๋ยวนะคะ เออ ครูพี่เอ๋บอกว่าใสๆมากเด็กน้อย คุณคุณป้าแอปเปิลนะคะ บอกว่าน้องๆชอบเล่นเกมอะไรบ้างคะ หนูชอบเล่นมือถือกันใช่ไหมแล้วหนูชอบเล่นเกมอะไรกัน
ก็ ชอบ
Roblox
มีแอบมองแอบมองคนข้างๆว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าฉันเล่นอะไร <laughs> โอเคแล้วคุณป้าบอกว่าโอ๊ยร้องเพลงสากลด้วยเก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็มีคุณคุณจัสมินนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะดูไกลจากออสเตรเลียน้องๆเก่งมากๆเลยโอ้แล้วก็มีคุณพี่อาปาง
ขอบคุณค่ะ
ดูเราจากที่อุบลด้วยนะคะ คุณพี่เอ๋บอกว่าอ๋อกำลังสอนมสองนั่งกินข้าวกันอยู่ไม่ใช่ทีมป้าค่ะเป็นทีมพี่พี่ <laughs> โอเคมีป้าอยู่คนเดียวนะคะที่เหลือเป็นพี่ๆเนี่ยที่เขาส่งใจมาเชียร์เรานะคะจากทั่วทั้งประเทศไทยบางทีเนี่ยคนที่เขาดูย้อนหลังเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรกันอยู่เนาะเออป้าจะบอกว่า ป้ารู้จักพวกหนูอะแรกๆเนี่ยจากที่ครูพี่เอเขาส่งคลิปที่หนูทำอ่าดรามะแป๊บหนึ่งนะ จะได้พูดถูกห้าสิบสองวันห้าสิบสองเกร็ดธรรม
ใช่
เออนั่นแหละค่ะตอนนี้ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วคะ
วันนี้ก็
วันนี้
วันที่สิบเอ็ดค่ะ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเอ สิบเอ็ดค่ะ ส่วนใหญ่จะอ่านตอนก่อนนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นจุดเริ่มต้นให้มีใครบังคับหรือเปล่าว่าเฮ้ยสามคนนี้จะต้องทำเกร็ดธรรมะนะแบบนี้หรือเปล่ามีไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีครับไม่มีค่ะ
มีค่ะ คนที่เริ่มทำคนแรก
อยากจะทำเอง
ตัวกูหน่อยค่ะ เขาเป็นคนคิดค่ะ แล้วก็ พระกูอูเขาก็ เริ่ม
ส่งข้อมูล
เอ่อ ใช่ค่ะ ส่งข้อมูลดีๆส่งให้มาเราอ่านค่ะ
ส่งมาให้เราอ่านครับ
ทำแล้ว นี่คือ
อ๋อมี mind map ด้วยนะคะอธิบาย mind map ให้ฟังหน่อยค่ะว่ายังไงบ้าง
ก็คือตัวกูหน่อยเป็นคนเริ่มอ่านธรรมะค่ะ และพระครูอูก็
ส่งมาให้เราอ่านครับ
ส่ง ใช่ส่งข้อความดีๆให้มาเรามาอ่านแล้วก็ เราก็เป็นแผนกอ่านค่ะ แล้วแม่ก็มาเป็นคนทำคลิปวิดีโอแล้วก็ช่องค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งแผนกก็คือแผนกให้กำลังใจค่ะ
อืม
ก็จะมี กงอาม่า แล้วก็ลาบุรีลากุเจี๊ยบค่ะ แล้วก็ป๊าป๊าค่ะ
เลอที่สุดตบมือให้ทุกแผนกเลยนะคะ Mind Map ดามคิสดาม่าอันนี้ก็คือว่าตัวกูเป็นคนเริ่มต้นแล้วก็ส่งให้พระกูอูแผนกหาข้อมูลแล้วเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้เด็กๆอ่ะเป็นคนอ่านเป็นแผนกอ่านแล้วคุณแม่เป็นคนครีเอทีฟทำ คลิปให้แล้วเสร็จแล้วก็จะมีมีอากงมีอาม่า มี มีมีป้าเจี๊ยบมีป๊าป๊ามีหลายๆคนนะคะที่เป็นแผนกให้กำลังใจและตอนนี้นะคะก็มีทีมพี่ๆนะคะ <laughs> มีทีมพี่ๆเป็นกำลังใจให้นะคะเออก็มีเอ่อมีคุณพี่แอปเปิลนะคะตอนนี้บอกว่าพี่แอปเปิลกดติดตามแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะโอ้ป้าก็ไปกดติดตามแล้วด้วยเช่นกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็อยากจะมีคำถามค่ะอ่านมาสิบวันน่ะหนูชอบอันไหนมากที่สุดคะ
ค่ะ อันที่แปดค่ะ
อันที่สาม
Day eight ค่ะ
อันที่สามครับ Day three ครับ
Day three นะ Day three เดี๋ยวป้าดูก่อน ว่า Day
Day eight คือ ความสุขที่ไร้เงื่อนไขค่ะ
Day three อ๋อ Day three คือความสุขที่ไร้เงื่อนไขมันเป็นยังไงนะน้องฮิมไหนทำไมหนูถึงได้ประทับใจ Day three
คือมันเป็นการให้ผู้อื่นครับ มันคือการให้
หนูเคยให้คนอื่นไหมครับ
เคยครับ
ยกยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับ
แบ่งขนมให้อิ่มเอมแม่ก็เจิงครับ
โอเคเก่งมากแล้วอิมเอ็มชอบ day ไหนนะคะได้ยินบอกว่า day แปด
Day eight ค่ะ คือความสุขที่ไร้เงื่อนไขค่ะ
อ๋ออะไรไร้เงื่อนไขนะคะ
ความสุขที่ไร้เงื่อนไขค่ะ
อ๋อเป็นยังไงคะความสุขไร้เงื่อนไขในความเข้าใจของหนู
ก็คือปรารถนาความสุขอย่าไปตั้งเงื่อนไขค่ะ
โอเคมีความสุขอย่าไปตั้งเงื่อนไขแล้วของเจ๊เอิงล่ะคะเจ๊เอิงชอบ
หนูชอบ
day ไหนคะ
หนูชอบ Day four ค่ะ เรื่องย้อนแย้งค่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็แง่คิดของ
ทำไมถึงชอบเรื่องย้อนแย้ง
แง่คิดของเรื่องย้อนแย้งนะคะ ก็คือปรารถนาสิ่งใดควรสร้างเหตุให้สอดคล้องกันค่ะ
เป็นวิชาการมาก <laughs> ตบมือให้ทั้งสามคนเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยแล้วก็แบบเฮ้ยต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านที่สนับสนุนให้เด็กๆได้ออกมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะนะคะขออนุญาตป้าขออนุญาตอ่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะคะ หนูว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดในการทำคลิปอ่ะคือขั้นตอนไหนคะ
ยากที่สุดก็จะเป็นการอ่านค่ะ เพราะว่าเราอาจจะหัวเราะบ้าง แล้วก็อาจจะอ่านผิดบ้างค่ะ ของหนูหนูคิดว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการหารูปอะค่ะในการทำ
อ๋อ แล้ว อืม
ในคลิปวิดีโอ
เจ๊เอิงช่วยแม่หาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจ๊เอิงก็ช่วยด้วย แล้วฮิมล่ะฮิมคิดว่ายังไงเฮ้ยอันไหนที่มันยากที่สุดในการทำคลิปอันเนี้ย
การยากที่สุดก็คือ น้ำเสียงในการอ่านครับ บางทีก็แหบไปบ้าง บางทีก็เสียงไม่ดีมากครับ
อืม อุ้ยอยากฟังมีคนบอกว่าอยากฟังอิ่มเอมเล่นเล่นขิมครับโหนอกจากเล่นกีตาร์ไอ้เล่นอะคูเลเล่กันในบ้านยังมีเล่นขิมด้วยขอโชว์หน่อยค่ะสักนิดหนึ่งค่ะ เออมีการอุปกรณ์นะคะขอขอเชิญอุปกรณ์ให้น้องด้วยนะคะ หนูจะเล่นเพลงอะไรคะ
เล่นเพลงลาวเสียงเทียนค่ะ
ลาวเสียงเทียนนะคะขอเชิญพบกับลาวเสียงเทียนจากน้องอิมเอมค่ะ เอาท่อนเดียวก็พอนะลูกไม่ต้องยาวมาก
จบแล้วค่ะ
เก่งมากๆเลย อันนี้หนูไม่ได้ดูเขาเรียกว่าอันนี้ฝึกมานานกี่เดือนแล้วอะ
ก็ประมาณ สองปีค่ะ
ฝึกเรียนอันนี้มาสองปีแล้วนะคะโอ้ครูพี่เอบอกว่าแต่ละบทที่อ่านคือดีมากค่ะชอบเรื่องแบ่งปันของน้องฮิมคุณพี่จัสมินบอกว่าตบมือให้เลยแล้วก็คุณพี่กุ้งโตตีวงโชคดีชีวิตนี้มีแต่กำไรก็ส่งยกนิ้วไลค์ให้เลยนะคะ คุณพี่เจี๊ยบสุภาพันธ์ก็บอกว่าพี่เจี๊ยบขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะเก่งมากๆเลยน้องเฮียมน้องเฮียมเล่นอะไรเป็นบ้าง
อืม เล่น เล่นบอลครับ ออกกำลังกายต่าง ขี่มอเตอร์ไซค์เลย
สุดยอดเลย โอ้เป็นทางเอ็ก
มอเตอร์ไซค์คันเล็ก
เป็นออกกำลังกายเป็นเอ็กซ์ไซส์เนาะของน้องฮิมไม่สามารถที่จะโชว์ได้ในบ้านอ่าขอถามหน่อยว่าพวกหนูหนูชอบวิชาอะไรกันบ้างคะเจ๊เอิงชอบวิชาอะไรคะ
หนูชอบ อ๋อหนูก่อนนะคะหนูชอบวิชาภาษาอังกฤษ มากๆเลยค่ะ
ชอบวิชาภาษาอังกฤษมากๆถ้างั้นขออนุญาตเอ่อสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะสักนิดหนึ่ง
อือหือ
อันนี้เดียวนิดเดียวเอาไม่ได้ยากเอาไม่ยาก
ให้ให้หนูพูดอะไรเหรอคะ
อ่า เดี๋ยวป้าจะถามอ่า where do you live
เอ่อ I live in กำแพงเพชรค่ะ
อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน What your favorite color
My favorite color is blue ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยอ่าอีกอันหนึ่งเอาอีกหนึ่งคำถามดีกว่า What your เอ่อ ป้านึกก่อน ป้านึกก่อน <laughs> What your favorite fruit อ่า What your favorite fruit
Fruit fruit fruit
fruit ผลไม้อะค่ะ
ผลไม้
fruit
อ๋อ หนูได้ยินเป็น food ผลอาหาร
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เอ่อ My favorite fruit is เอ่อ rambutan
โอ้ลำพูแท่นแปลว่าอะไรแปลให้ป้าด้วย
เงาะค่ะ หนูชอบกินเงาะมากที่สุดค่ะ
น้อง น้องฮิมล่ะครับน้องฮิมชอบวิชาอะไรครับ
วิชาวิทยาศาสตร์ครับ
โอ้โห ทำไมถึงชอบวิชาวิทยาศาสตร์ล่ะครับ
รู้สึกมันสนุกดีครับ
อืม อ่ามีสักหนึ่งตัวอย่างไหมที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่ฮิมรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากเลย
การทดลองครับ
อ๋อการทดลองก็คือว่าจะมีหลอดผสมอันนั้นอันนี้อันนั้นคือที่น้องฮิมชอบใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
เออ ต่อไปเราจะต้องรอนะคะว่าอีกสักประมาณสิบปีหรือยี่สิบปีเราจะมีนักวิทยาศาสตร์เอ่อผู้ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะก็คือน้องฮิมนี่เองแล้วน้องฮิมเอมล่ะคะชอบวิชาอะไร
ชอบวิชาศิลปะค่ะ
เลอคะไอที่เป็น mind map นั้นหนูเป็นคนวาดหรือเปล่าคะ
หนูเป็นคนวาดเองหมดเลยค่ะ
ใช่
โอ้ยมีผลงานอันไหนที่หนูอยากจะเอามา
ก็ มีค่ะ มีค่ะ
โอ้โหโอ้โห เอาเอามาตรงหน้าจอนิดนึงค่ะป้ามองไม่เห็นค่ะ อธิบายเกี่ยวกับงานอันนี้หน่อยค่ะว่าคืออะไร ดีเลย์นิดนึงนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะ ได้ยินเสียงป้าไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะรอให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนกับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางนู้น ไม่
พี่ตุ๋นของเรา
สัญญาณไม่ดีอะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงก็ได้ค่ะ โอเค มีบอกว่า
ได้แล้วค่ะ
โอ้คุณพี่เศรษฐีมหาเออคุณพี่มหาเศรษฐีธนพรนะคะบอกว่าสวัสดีรอบสองแล้วก็เด็กๆน่ารักมากเลยอันนี้จากออสเตรเลียนะคะที่มาดูเราอยู่เนี่ยเออ
ค่ะขอบคุณ
น้องอิมเอมในโชว์รูป โชว์รูปอีกรอบสิคะ อธิบายหน่อยค่ะว่านี่คืออะไร
อันนี้คือตัว
อ๋ออันนี้คือ mind map อันนี้อันนี้คือ mind map ของเรานะคะ อืมอืมอืมน่ารักมากๆเลย น่ารักทุกคนเลยจากคุณแมรี่มีดีมามีดี แมรี่มาดีมีคุณเออ อยากจะ ให้เด็กๆนะคะบอกหน่อยค่ะ ขอให้ฝากถึงเพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆเขาได้มาดูเราทีหลังเนาะว่าถ้าเขาไม่กล้าออกมาพูดคุยแบบเราเนี่ยมีวิธีให้กำลังใจเขาแบบไหนค่ะเชิญพี่เอิงก่อนเลยค่ะ
ค่ะ คือ เออเมื่อกี้หมายถึงว่า อยากฝากอะไรใช่ไหมคะ
ใช่อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่เขาเข้ามาชมเราอะค่ะ
อ๋อ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องคลิปดามะให้กับพวกเราสามคนด้วยนะคะพวกเราจะตั้งใจทำคลิปออกมาให้ดีๆค่ะ
แล้วน้องฮิมล่ะครับ
อืม ก็ ก็
น้องฮิมคิดก่อนก็ได้ฮิมเอ็มว่ายังไง
ก็คือให้ เอ่อมาร่วมกันทำความดีค่ะ ทำหลายๆคนจะได้มีพลังค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องฮิม
อืม ฝากติดตามและแชร์ไปเยอะๆด้วยนะครับ
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่งคุณป้าเอื้องบอกว่าสวัสดีมาดามและสวัสดีเด็กๆทั้งสามคนจ้า แล้วก็บอกว่ากูดลักนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างตามที่หนูต้องการนะคะแล้วก็คุณคุณแม่ลี่บอกว่าติดตามแล้วค่ะคุณพี่เอ๋แนะนำเก่งมากๆทำต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่บ้านคุณแม่ลี่มีเด็กสองคนเดี๋ยวเขาจะได้ติดตามแล้วเขาก็จะได้ออกมาทำเหมือนกับเรานะคะวันนี้ขอบคุณเด็กๆทั้งสามคนมากแล้วก็ขอบคุณคุณแม่เอ๋นะคะที่เอ่ออ้าวคุณป้านกเพิ่งมานะคะขอบคุณคุณแม่เอ๋แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่มาส่งกำลังใจให้แล้วก็มาเชียร์ทุกสิ่งอย่างเลยก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังพรุ่งนี้จะเป็นคุณพี่สาย
ค่ะ
พี่สายรักผิวนะคะพรุ่งนี้เจอกันเก้าโมงเช้าเวลาเดิมนะคะคุณอเล็กบอกว่าชอบมากๆเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดามให้เวลาก็แล้วกันว่าใครมีคำถามอะไรจากทางบ้านหรือว่าที่ฟังอยู่เนี่ยอยากจะให้กำลังใจอะไรเด็กๆช่วยส่งข้อความมาเลยนะคะ
ค่ะ
เออ มีคนบอกว่าคุณอเล็กบอกว่าสุดยอดทุกๆคนเออคุณลุงอเล็กนะคะบอกว่าสุดยอดทุกๆคนเลยเก่งมากๆเยี่ยมมากๆครับเด็กๆมีคนบอกอย่างนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคุณป้าบอกว่าเสียคุณป้านกบอกว่าเสียดายมากเลยมาไม่ทันเพราะว่าคุณป้าไปเรียนหนังสืออยู่นะคะเลยได้มาทันตอนท้ายเดี๋ยวให้คุณป้าไปย้อนหลังดูกันแล้วกันนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจที่ส่งมารัวๆรัวๆนะคะแล้วก็ขออวยพรให้เด็กๆทั้งสามคนเอ่อ สดชื่นแข็งแรงแจ่มใส ได้ได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ